ไปดูข่าวอื่นๆกันบ้างกันน้องยอม
ใช่ค่ะยังอยู่กันที่ภูเก็ตพี่เบาเกลี้ยงนะคะยังคงติดตามในเรื่องของโรคฝีดาษวานรหรือว่าฝีดาษลิงนะ
ครับ
โดยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตตอนนี้ก็ยังยืนยันค่ะว่ายังไม่พบผู้ป่วยติดเชื้อฝีดาษวานรในจังหวัดภูเก็ตเพิ่มเติมส่วนชายไทยที่มีอาการผลตรวจจากห้องปฏิบัติการก็ยืนยันแล้วผลเป็นลบค่ะ โดยนายแพทย์กูซักกูเกียรติกูลนะคะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตก็ได้ให้ข้อมูลรายงานผลการตรวจวิเคราะห์เชื้อฝีดาษวานรมีชื่อเรียกภาษาอังกฤษว่าพันนีพี่เบาเกลียงนะคะก็คือ
ครับ
Monkeypox Virus Real Time PCR นะคะของผู้ป่วยชายคนไทยที่ว่ามีอาการไข้มีตุ่มมีผื่นขึ้นเต็มตัวนะคะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตค่ะได้มีการส่งตัวอย่างเลือดแล้วก็ไอสารคัดหลั่งต่างๆเนี่ยค่ะไปตรวจทางห้องปฏิบัติการเมื่อแรกวันที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมาผลการตรวจยืนยันว่าเป็นลบนะคะโดยรายละเอียดในการตรวจตัวอย่างเนี่ยค่ะก็เดี๋ยวเราสรุปให้ฟังนะ
ครับก็มี
ก็คือ
nasopharyngeal
อันนี้ก็คือเป็นการตรวจที่เยื่อบุด้านล่างโพรงจมูกก็ไม่พบเชื้อแค่คอก็ไม่พบเชื้อ
swab ครับ ที่คอนี้ได้นะ throat swab
ก็ เป็น ใช่ค่ะ
แล้วก็มี pustular swab in VTM ก็ไม่พบเชื้อนะครับ pustular swab in lysis ก็ไม่พบเชื้อแล้วพลัดก็ไม่พบเชื้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นนี่ก็ประชาชนอย่าได้ตกใจนะครับพร้อมแนะนำให้ติดตามข้อเท็จจริงจากหน่วยงานราชการรู้ระวังไม่ตื่นตระหนกทางโรคฝีดาษวานรที่ติดกันยากกว่าโควิดเนื่องจากจะไม่มีหลักฐานการแพร่เชื้อนะครับจากทางละอองฝอยขนาดเล็กในอากาศเหมือนโควิด -19 โดยมีวิธีการป้องกันสำคัญคือไม่มีเพศสัมพันธ์กับคนที่ไม่ใช่คู่นอนของตนเองการล้างมือบ่อยๆนะครับและการใส่หน้ากากอนามัยครับ
ก็ให้ห่วงกันไปได้นะคะตรวจเลือดแล้วตรวจตุ่มน่องตรวจมูกตรวจคอแล้วก็เป็นลบนะ
เมื่อเช้า ครับ เมื่อเช้าก็ปรากฏมีข่าวนะพบคนไทยวัย 47 ปีที่ติดเชื้อฝีดาษวานรเนี่ยจากชาวต่างชาติเนื่องจากมีเพศสัมพันธ์แบบอะไรนะ
ชายกับชาย
ชาย หลักชายเลยนี่แหละครับ
ค่ะ